ไก่
ไปไกล ก็ขอบคุณนะขอบคุณแล้วก็ถือว่าเป็นประสบการณ์นะครับเป็นประสบการณ์แล้วก็เป็นประสบการณ์ที่สนุกสนานนะครับมีความสุข
ใช
นะครับ
่
ได้อ่านข้อความของเอ่อพี่น้องที่ส่งมาเป็นกำลังใจก็รู้สึกว่าเออมันมีกำลังใจมันมีพลังนะครับ ก็ เพิ่งมาเห็นนะจริงๆเป็นจริงจิตจลักษณะเลยว่าโอเคเออทำไมเขาไลฟ์กันได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงชั่วโมงเพราะเป็นอย่างนี้นี่เองกำลังใจจากคนดูกำลังใจจากคนดูนะครับที่ให้กำลังใจแล้วก็ขายของได้นี่เป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเออเรายิ้มได้ตลอดเวลา นะครับแล้วก็ดวงใจทุกดวงที่มอบให้
ทุกคน ขอบคุณมากนะคะ วันนี้เราปิดยอดไปได้ อยากอืมเดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันสามารถแบบ
หกล้านหนึ่งแสน
ทุกคน
หกหกล้านหนึ่งแสนเหรอขอบคุณมาก
ไม่นี่เกือบ เกือบแสนนะ โอ้ย
อืม
ทุกคนสุดยอด ขอบคุณมากนะคะ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับโอ้สามอะไรอ่ะ
สามสามพันสามพันคน
อื
ทุกคนเดี๋ยวเราจะลงไลฟ์กันแล้วนะ
ม
ขอบคุณที่อยู่กันแบบยาวๆนะคะ ขอบคุณ สี่ร้อยสี่สิบ แชร์ให้ทีมกับพี่ไทยแล้วก็คุณแม่ แล้วก็ขอบคุณหัวใจ หกแสนห้าพันดว
ขอบคุณครับ
ง ขอบคุณนะคะ ไปแล้วนะทุกคนไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ ไปแล้วไปแล้ว
ไซโยนาระโดโมอะไรกิโต